สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์โพสต์ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ KM Social นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะฮะแล้วก็พิมพ์ค้นหาว่า KM Social นะครับ ลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะฮะ กดเข้ามาเพื่อนๆก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะฮะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะฮะเรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับกดที่สมัครใช้งานนะฮะ ให้เพื่อนๆกรอกชื่อเมลรหัสผ่านนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะฮะ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้ครับเพื่อนๆจะ make ขึ้นมาเลยก็ได้นะหรือถ้าหากเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เลยนะฮะ แล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรามาลงชื่อเข้าใช้กันเลยครับ เมื่อเพื่อนลงชื่อเข้าใช้มาก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้เลยนะฮะโดยทางด้านซ้ายมือของเพื่อนก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับคำสั่งซื้อใหม่ประวัติเติมเงินนะครับการเติมเงินติดต่อแอดมินก็อยู่ด้านนี้เลยนะครับผม มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับก็จะเห็นยอดเงินนะครับแล้วก็ปุ่มตั้งค่าบัญชีนะฮะสำหรับยอดเงินตรงนี้เพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกก็อาจจะยังไม่มีกันนะฮะเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับผม ให้เพื่อนๆกดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผมโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางการเติมเงิน2ช่องทางนะครับมี QR Code ทุกธนาคารเลยแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมจะ Bitcoin หรือ Ethereum เพื่อนๆก็สามารถนำมาใช้ได้นะฮะเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถใช้งานเว็บไซต์กันได้นะฮะ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางเลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR Code แล้วกันนะฮะ ใส่ยอดเงินไปนะครับกดเติมเงินนะครับ QR Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะฮะ ส่วนทางด้านล่างก็จะเป็นประวัติการเติมเงินที่ผ่านมาของเพื่อนนะครับผม แล้วมาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะฮะเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับกดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนหาครับว่าเพิ่มแชร์โพสต์ครับตรง Facebook นะครับผมมาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมีเรทความเร็วและราคาที่ต่างกันนะครับเพื่อนๆก็เลือกดูก่อนได้นะครับ ในวันนี้ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผมเป็นบริการแนะนำนะฮะ ด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโพสต์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดแชร์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนั่นเองนะฮะ ก็ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับโดยตอนนี้ที่หน้าโพสต์มียอดแชร์อยู่3แชร์นะครับผมก็ให้เพื่อนมา copy ลิงก์โพสต์นะครับ มาวางที่ช่องลิงก์ ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แชร์แล้วกันนะครับผมเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมค่าบริการก็จะโชว์ขึ้นมานะเพื่อนๆก็อ่านกันก่อนได้นะครับผมถูกมากๆเลยนะฮะ แล้วเมื่อเพื่อนๆกรอกเสร็จแล้วนะครับก็กดส่งกันเลยครับ เมื่อเพื่อนกดส่งมานะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นข้อความนะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนได้รับการยืนยันแล้วนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะเช็คสถานะออเดอร์หรือประวัติการสั่งซื้อของเพื่อนๆนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อทางด้านซ้ายมือได้เลยนะฮะ เว็บก็จะโชว์ประวัติที่ผ่านมาของเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับผมโดยอันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์นั่นเองนะฮะ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์เพื่อนๆสามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับที่ปุ่มติดต่อแอดมินทางด้านซ้ายมือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปัญหา สั่งออเดอร์ไม่ได้นะครับเติมเงินไม่เข้าหรือว่าออเดอร์มีความล่าช้านะครับเกินกว่าค่าเวลาเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้เลยนะครับให้กดที่ติดต่อแอดมินทางด้านซ้ายมือนะครับมาเลือกหมวดหมู่ปัญหาเพื่อนนะครับออเดอร์การชำระเงินนะครับแล้วก็แจ้งปัญหานะครับใส่เลขออเดอร์เข้าไปนะฮะแล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินข้างล่างเลยนะครับว่าปัญหาเป็นอะไรนะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้เพื่อนของเพื่อนเข้ามาใช้งานกันได้นะครับกดที่แนะนำเพื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งให้เพื่อนของเพื่อนใช้งานกันได้เลยนะฮะมีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับ 3% แล้วมาเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับไปดูที่โพสต์กันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้นะครับยอดแชร์โพสต์นะครับมีอยู่3แชร์นะครับผมแต่เราลองมา refresh หน้าดูนะครับว่ายอดขึ้นหรือยังนะครับผม ยังไม่ขึ้นนะครับยังอยู่ที่3แชร์อยู่นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเดี๋ยวเว็บจะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆเองนะครับผม และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆแล้วดีกว่านะครับผม มาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดแชร์ขึ้นมาแล้วนะครับผมจาก3แชร์นะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น106แชร์แล้วนะครับผมก็ใช้เวลากันไม่นานนะครับเพื่อนๆและถ้าหากนะครับยอดเกินขึ้นมาบ้างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์เขาได้ทำการแถมให้นะครับ นอกจากบริการถูกแล้วยังใจดีอีกนะครับเพื่อนๆและก่อนจะจากกันไปนะครับเพื่อนๆก็ขอฝากเว็บไซต์นะครับ KM Social ไว้ด้วยนะครับผมแต่หากเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปจิ้มลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ